5 4 3 2ไปเลย
หลังก่อนอ่ะอเล็กซ์จีซังค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมเมเจอร์แคร์10 ปีเมเจอร์แคร์ก็เป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีมากครับ จริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาแบบร่วมงานมูลนิธิเลยครับก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็ รู้สึก ปลาบปลื้มที่แบบได้แบบมอบทุนให้น้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆก็พอได้เห็นน้องๆเนี่ยบ้าง
พอได้ให้ทุน
เออ
โอ้ตอนแรกนั่งอยู่ก็ ตื่นเต้นนะเพราะเพิ่งเคยมางานมูลนิธิครั้งแรกด้วยแต่ว่าพอได้แบบเห็นน้องๆอะไรปุ๊บรู้สึกใจฟูสุด
ปกติเรานี่เป็นคนที่ชอบสายทำบุญนะ
ๆก็ปกติแม่จะเป็นคนชอบทำบุญครับ
พอได้มาเห็นกิจกรรมดีๆของเมเจอร์แคร์ที่มันเดินทางมาเกือบ10 ปีแล้วเป็นยังไงความรู้สึกเรา
ก็รู้สึกดีครับที่งานนี้ยังคงมีแบบต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
โครงการให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษากับเด็กๆที่ได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีเพราะว่าเด็กเด็กแบบที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ เข้าถึง สื่อโรงภาพยนตร์อะไรได้ยากด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆน้องๆด้วย
อะไรแบบ
ก็ รู้สึกว่าเราได้แบบได้ให้โอกาสน้องๆที่แบบว่า เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็อยู่ห่างไกลแล้วก็แบบว่าเราได้แบบมอบทุนให้น้องๆได้มีแบบ สร้างห้องหนังให้น้องๆได้ดูอะไรเงี้ยก็มาเปิดประสบการณ์ให้น้องๆด้วย
ฝากเพื่อนๆวัยรุ่นอย่างรุ่นเราหน่อยครับว่าในการที่ส่งต่อความสุขส่งต่อ อะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เวลานิดคนละหน่อยก็สามารถ แบ่งความสุขให้น้องๆได้
ใช่ครับ
ก็ฝากเมเจอร์แคร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไงคะวันนี้แฟนคลับก็ยังมาเหนียวแน่น เลยนะความรู้สึก
ก็ดีใจครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้
ใช่รู้สึกว่าพวกเรา supportive มากเลยอะแบบทุกงานก็จะตามไปให้กำลังใจเราตลอด
มารอตั้งแต่เย็นเลย
ขอบคุณครับ
พอได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วมัน เอา
มีพลังมีพลังกำลังวังชา
ใจฟูครับใจฟู จริงๆก็แอบแบบแอบส่องก็เห็นบางคนมาตั้งแต่เช้าด้วยก็มี
แต่ว่าเขาก็ยังแบบยังให้การต้อนรับเราอย่างดี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้แบบแฟนคลับบ้าง
ก็โปรเจกต์ใหม่ๆ จริงๆ ตอนนี้พวกเราก็มีฝึกซ้อม T-Pop Fest กันอยู่ใช่ใช่
ที่บาเฟสใช่ ใช่ก็เราจะแสดงวันอาทิตย์
ใช่ครับ
ใช่วันที่15ก็มาเจอกันได้นะครับคอนเสิร์ตมี2วันครับเป็นวันที่14กับ15แต่เราจะขึ้นโชว์วันที่15ก็ใครที่มาก็มาเจอกับเราได้นะครับ
เป็นไงความพร้อมตอนนี้ เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์นะคะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ความพร้อม
ใช่
<laughs> ก็
ก็ถือว่าตอนนี้เราก็กำลังตั้งใจซ้อมอย่างขมักเขม้น
ตั้งใจซ้อมอยู่ วัดเปอร์เซ็นต์ยากสุด
ใช่
ยังมีอะไรต้องเพิ่มเติมอีก การซ้อมคอนเสิร์ต
ก็มีต้องเก็บแบบพวกรายละเอียดน้อยๆอะไรที่แบบต้องเก็บกันอยู่ใช่ครับ
อย่าง line up เพลงที่จะนำไปโชว์นี่มันมีกี่เพลงอะสำหรับทีม 789
อุ้ย line up เพลง ผมว่าอยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ที่พอเป็นเวที T-Pop Stage มันจะมีหลาย T-Pop หลายๆวงที่มาอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยเรากดดันไหมฮะ
ก็รู้สึกกดดันนิดนึงครับแต่ว่าก็เราจะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยขึ้นอะไรที่แบบเป็นประโยชน์แบบอย่างคอนเสิร์ตของเรามันก็เป็นพื้นที่ที่แบบ very ใหญ่มากๆแบบ คนก็เยอะมากๆก็เลยจะใช้ประสบการณ์จากคอนเสิร์ตนั้นมา ประยุกต์ใช้กับคอนเสิร์ตนี้ให้เป็นประโยชน์
อยากเตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆครับสำหรับบนเวทีนี้T-Pop Stage
เก็บอะไรเซอร์ไพรส์ครับ ไม่ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงครับเราต้อง
มาครับ มาครับ
พูดไว้
เก็บไว้เก็บไว้
ใช่ ใช่
เพื่อนๆ789ทั้งหมดนะครับเป็นไงครับ ความพร้อมในงาน
ความพร้อมก็
ถือว่าพร้อมอยู่ พร้อมอยู่ พร้อมอยู่เท่ากับ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
พร้อมอยู่เท่ากับพร้อมอยู่พร้อมพร้อมครับ
อ่า
ครับเป็นไง
อ๋อใช่ครับ
อ่า
จริงๆก็เป็นการแบบเดินแบบครั้งแรกที่แบบจริงจังของพวกเราเลยก็รู้สึกดีใจมากๆมันคือแบบ การ collab กันระหว่าง Absolute Siam กับว่าเรนโบว์เซเว่นแล้วก็789ครับ
ใช่
ก็เป็นคอลเลคชันแบบที่แบบพิเศษของเราแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆใช่
คอลเลคชันที่แต่ละคอลเลคชันที่เราเป็นมีโอกาสได้ present ออกมาเป็นไงครับความยากง่ายในการเดินแบบ
จริงๆคอลเลคชันนี้ตอนที่เราได้มาลอง fitting กันอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากให้ลองแบบเดินแบบดุดันมีความแบบ
aggressive
aggressive แข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ใช่
ด้วยการเดินแบบครั้งแรกของเรา
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าอย่างซังอ่ะซังเคยไปแบบสักสองงานหรืออะไรมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นมากๆเพราะมันก็เป็นแบบ
ใช่
สนามใหม่ที่แบบต้องเดินหรือแบบอะไรแล้วยิ่งแบบต้องไป represent แบรนด์ด้วยก็แบบมีความกดดัน แต่ก็สนุกเป็นประสบการณ์ที่ดี
สไตล์การเดินของเราก็ไม่เหมือนธรรมดานะมันมีรูปแบบของ789อยู่บนนั้นด้วย
ใช่ครับ นอกจากเราจะได้เดินแล้วเรายังได้ perform
ไงฮะกับการเต้นโชว์บนเวทีเดินแบบที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบครั้งแรก
ก็ แปลกใหม่มากคาดไม่ถึงว่าต้องเต้นด้วย
ใช่ครับ
ก็สนุกครับ
เป็นประสบการณ์ใหม่
ที่จริงการที่เราต้องเต้นไปด้วยเดินไปด้วย represent เสื้อผ้าไปด้วยมันกดดัน
มันก็มีความกดดันที่แบบเราต้องแบบ represent เสื้อผ้าด้วยแล้วก็แบบ represent การเต้นของเราให้แบบเหมาะกับลุคนั้นด้วยอะไรเงี้ยใช่ แต่สนุกมากๆ enjoy สุดๆเลย ใช่
ถ้ามี
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสอีกก็ไม่พลาด
ไม่พลาดครับอยากไปอีกครับ
ดีนะ
มือถือนะจ๊ะครับผมมือถือนะหนึ่งสองสามนะ ทีหนึ่งครับผม โอ้ยโอเคจ้า
อุ้ยมันเก่งขึ้น
เสื้อพี่น้ำตาลค่ะ เที่ยวต่อ ต้องเสื้อดำต่อค่ะทุกคนต้องสีเหลืองตัวนี้ด้วยจ้าอะไรอย่างนี้นะต้องขอนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีนะคะ ขอพี่หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ
หัวใจหัวใจ
นางงามไม่เอาแล้วขอ นี่ให้กับนี้นี่ที่อยากไปมันไม่สวยอ่ะ ตรงนี้ใช่
ขอได้ยังได้ยัง
ใช่
ขวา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  ได้ยังได้ยัง
จะปรับแล้วนะ อาจีซัง อเล็กมานี่เลยลูก